ยังทำอันนี้นะ เข้าไปที่นี้ ตรงเนี้ยถ้าเราเปิดเครื่องมาทุกวันทุกวันเนี่ย เราพยายามปิดตรงนี้มันนะครับ เข้าไปที่เนี่ย Windows Security ให้เราพยายามปิดทุกวันเลย เข้ามาบางวันอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นเครื่องหมายถูกใช่ไหมล่ะ มันจะแก้ให้เรา ทีนี้เราก็เข้ามา เราก็ ตรงนี้ นี่แล้วก็เข้ามาตรงนี้ นี่ Major Setting เห็นไหม มันจะขึ้นมาให้เราแบบ auto เราก็ต้องมาพยายามมาปิดทุกวัน ทุกครั้งที่เปิดเครื่อง มันปิดไว้ก่อนเนี้ย แล้วก็กลับไป เพราะว่ามันจะมาบล็อกไฟล์ของเราเนี่ย พวกเนี้ย ถ้าเราดูดีๆเห็นไหมวันที่อะไร วันที่ 3 เดือน 4เนี่ยเห็นไหมล่าสุดเลย แล้วก็มาดู อันนี้มันที่มันบล็อกไว้แล้ว กดดู detail ก็ได้ว่ามันเป็นชื่ออะไรนี่ auto run เราจะ remove เนี่ยไฟล์พวกเนี้ย พวกนี้ก็ remove อันนี้มันมาจากแฟลชไดรฟ์ remove remove แล้วมานี่ของเราต้องดูตรงนี้ protection history เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้ ให้เราหาดูครับ มันจะมีชื่อของพวกโปรแกรม อันนี้เราจะนี้ไหม อันนี้เรา remove เงี้ยเราจะเลือกได้ครับ อย่างเช่น มันจะมีพวกโปรแกรมอย่าง Fusion หรือว่าแบบ ArtCam อะไรเงี้ยมันจะมีชื่อขึ้นมาหรอก แล้วก็ถ้าเราตัวไหนเป็นถ้าเราจะใช้เราก็กดตัวนี้ กดตัวเนี่ย เนี่ย allow มันเข้าไป เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าตัวไหน เพราะมันจะเลิกบล็อก มันจะเลิกบล็อกไฟล์ของเรา มันจะได้เข้าโปรแกรมได้ เห็นไหมพี่ไม่ได้เข้ามาเช็คแม่งเยอะใช่ไหมเลย แสดงว่าโปรแกรมนี้มันก็จะเข้าไม่ได้ มันลบไฟล์ออกไปหมดแล้ว ประมาณนี้แหละ